ให้ลูกหลานเริ่มต้นจากการสวดมนต์ไหว้พระรัตนตรัย น้อมรำลึกหลวงปู่ใหญ่ ด้วยการสวดพระคาถายอดพระกัน พระไตรปิฎก พระคาถาบูชาหลวงปู่ใหญ่ เพื่อให้จิตใจได้ตระเตรียมรวบรวมพลังไว้ก่อน ต่อไปให้ค้นหาแล้วกำหนดถึงความอบอุ่น นุ่มนวล ละมุนละไม เป็นสุขในจิตใจ นั่นแหละคือต้นกำเนิดแสงทิพย์ ให้กำหนดจิตและสติไว้ที่พระรัตนตรัย ที่หลวงปู่ใหญ่ไว้เป็นสำคัญ ในการเพ่งครั้งแรกๆ แสงจะยังไม่เกิด แต่ถ้าเรารู้สึกถึงความอบอุ่นนั้น แสงจะค่อยๆเกิดเอง เมื่อแสงเกิดแล้ว ไม่จำเป็นต้องเพ่งที่แสงนั้น ขอให้เพ่งที่ความรู้สึกอบอุ่นนุ่มนวลต่อไป แล้วแสงจะขยายแผ่กว้างออกไปเอง เมื่อแสงเกิดมากพอสมควร สว่างพอสมควรแล้ว จิตใจเป็นสุขยิ่งล้ำพอสมควรแล้ว ก็ให้กำหนดที่ลมหายใจ ทั้งลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ให้เป็นหนึ่งเดียวกับความรู้สึกเป็นสุขนั้น ให้เกิดความอิ่มเอมใจ ให้ลมหายใจแห่งความสุขนั้น แผ่ซ่านไปทุกอนูขุมขนของร่างกาย ต่อไปเมื่อชำนาญการพอสมควรแล้ว ณ ที่ใดของร่างกายที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ตาม หรือยังอึดอัดขัดข้องอยู่ก็ตาม ให้น้อมนำความสุขจากแสงทิพย์นั้นไปสู่สภาวะนั้น จุดนั้นของร่างกายโดยไม่คาดคั้น ให้เป็นไป แบบค่อยเป็นค่อยไป ก็จะสามารถรักษาโรคภัย แก้ไขความอึดอัดขัดข้องนั้นได้ ตามสมควรแก่เหตุแก่ผลของกรรม ทุกอย่างให้ดำเนินไปด้วยความรู้สึกของจิต อย่ากำหนดเป็นภาพขึ้นมา เพราะภาพนั้นจะเป็นมายาให้มารเข้ามาแทรกแซงล่อลวงเราได้ แต่ภาพอาจจะเกิดขึ้นมาเองได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เราพอใจหรือไม่ก็ตาม เมื่อภาพเกิดแล้วอย่าใส่ใจ ให้ปล่อยไปให้อยู่กับความรู้สึก ให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก อย่าให้สติคลาดเคลื่อนไปจากความรู้สึกและลมหายใจ ถ้าเผลอหรือความรู้สึกแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ก็ให้สติกลับมาอยู่กับลมหายใจ แล้วก็กำหนดจิตเฟ้นหาความรู้สึกอบอุ่นละเมียดละไม อันเป็นต้นกำเนิดแสงทิพย์นั้นต่อไป ในกรณีที่เฟ้นหาความอบอุ่นละเมียดละไมไม่พบ จงอย่าโกรธอย่าฉุนเฉียว หรือโทษสิ่งใดทั้งสิ้น ให้วางจิตเป็นกลาง แล้วกลับมาเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์อีกครั้งหนึ่ง หรือหากสังเกตว่าจิตมีอาการเหนื่อยหน่าย ให้ออกไปเดินจงกรมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ หรือออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลาย เมื่อเหนื่อยกายสักนิดหน่อย ใจก็จะคลายความเครียดลง นี่เป็นธรรมดา ถ้าใครไม่พบความธรรมดาดังกล่าว แสดงว่าเป็นคนยึดติด คิดมาก ปล่อยวางยาก ก็ต้องรู้ตัว อย่าเข้าข้างตนเอง แล้วกำหนดขอกำลังอานุภาพพระรัตนตรัย ให้ใจเราไปอยู่กับพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์เบาๆ ไม่เพ่งหวังผลใดๆ ให้สวดมนต์ไปเรื่อยๆ ให้ไปอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สงบ เพื่อให้หลุด ให้ถอน ให้จาง ให้คลาย จากความยึดมั่นถือมั่นนั้นให้ได้ ถ้าพบว่าจิตตนเองมีความยึดมั่นถือมั่น อย่าเพิ่งฝึกแสวงหาแสงทิพย์ เพราะจะยิ่งเป็นการให้อาหารความยึดมั่นถือมั่นนั้น ให้เจริญเติบโตมากขึ้น ต้องให้คลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นให้ได้เสียก่อนนะลูกหลาน พิธีกรรมต่างๆที่เนื่องในชีวิตประจำวัน และเป็นประเพณีไทยแต่เดิมมา รวมทั้งพิธีที่เนื่องด้วยพระพุทธศาสนามีอยู่มาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำมาอธิบายให้ศิษย์ได้เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ และที่มาของพิธีกรรมเหล่านั้น ทำให้ได้เห็นความฉลาดของคนไทยในอดีต นอกจากนี้พระเดชพระคุณท่านยังได้สอนวิธีใช้หรือวิธีทำโดยละเอียด และให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตต่อตนเอง ญาติมิตรและเพื่อนฝูง วิธีกรรมเหล่านี้ยังมีเรื่องปลีกย่อย และการสงเคราะห์เฉพาะเป็นบางครั้งบางคราว ที่หลวงพ่อทำให้อีกมาก เช่น การแก้โรคไหลตาย การป้องกันไฟไหม้บ้าน การแก้กรรมต่างๆ เป็นต้น คาถาต่างๆที่โบราณอาจารย์ทั้งหลาย ท่านถ่ายทอดให้ศิษย์โดยมุขปาฐะเป็นการบอกเล่า ทั้งนี้เนื่องจากเหตุผลหลัก3ประการคือ 1. คาถาที่ถ่ายทอดให้เป็นคาถาเฉพาะสำหรับหมู่คณะหรือเฉพาะกลุ่ม เช่น คาถาประจำตระกูลเป็นต้น ซึ่งผู้อื่นนำไปใช้จะไม่บังเกิดผล เพราะท่านเจ้าของคาถาท่านตั้งเจตนาไว้เฉพาะเช่นนั้น 2. การใช้คาถาให้บังเกิดผลนั้น จะต้องมีศรัทธาความเชื่อมั่นและคารวะ ความเคารพเป็นพื้นฐาน ดังนั้นถึงแม้คาถานั้นๆจะเป็นสาธารณประโยชน์ แต่ถ้าผู้นำไปใช้ไม่มีศรัทธาคารวะ คาถานั้นๆก็ไม่อำนวยผล 3. คาถาจำนวนมากที่มีมาจากองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง หรือมาจากพระอรหันตเจ้า และพระอริยบุคคลทั้งหลาย พรหมและเทพยดาทั้งหลาย ดังนั้นถ้าบอกกล่าวกันไปเป็นสาธารณะ ก็จะมีผู้ได้ยินได้ฟังที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสอยู่บ้าง ถ้าเขาเหล่านั้นเป็นคนใจพาล ตำหนิติเตียนคาถา หรือที่มาของคาถาเหล่านี้ ว่าทำให้ผู้คนงมงาย ก็เท่ากับเป็นการปรามาสพระรัตนตรัยโดยตรงมีโทษหนัก ดังนั้นการพิมพ์เผยแพร่หรือบอกกล่าวคาถาเป็นสาธารณะนั้น จึงเป็นดาบสองคม อำนวยประโยชน์ก็ได้ ให้โทษก็ได้ โบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงไม่เผยแพร่คาถาเป็นสาธารณะ บอกให้เฉพาะหมู่ศิษย์เท่านั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา เมื่อท่านจะบอกคาถาให้ใคร ท่านจะกำชับเสมอว่า อย่าพูดมากไป อาจจะเป็นโทษแก่ผู้อื่นได้